อยากเบิงข่าววันบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube วันบันเทิงกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe นำเด้อ
คุณผู้ชมฮะไปข่าวต่อไปครับ อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปลายปีครับ และเป็นโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ของ
ค่ะ
GMM Grammy ครับ ร่วมกับช่องวัน 31 นะฮะต้องบอกเลยครับ
ค่ะ
5 ศิลปินจากแกรมมี่และ 5 ศิลปินจากช่องวัน 31 ครับ มา collab กันนะทำอัลบั้มออกมาครับ
โอ้โฮ
เป็นดิจิตอลอัลบั้มโปรเจกต์ Sun and Moon ครับ
ค่ะ
ดูสิครับ โอ้โห หลากหลายศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยโคจรมาเจอกัน เมื่อวานนี้มีงานแถลงข่าวครับ
เออ
ปรากฏการณ์ Sun and Moon Special Live เปิดอัลบั้มซึ่งผมไปเป็นพิธีกรมา
เออ ใช่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะพี่คิวเมื่อวาน
โอ้โหสนุกสนานมากครับ แล้วก็ได้ข้อมูลเยอะแยะมากมาย เริ่มต้นที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่า คู่ของนักร้องขวัญใจมหาชน และไม่เคย featuring กับใครมาก่อนเลย ในชีวิตการทำเพลงมาเป็น
อืม
10 ปี
ค่ะ
พี่บี้สุกฤษฎิ์ครับ
เออ
นะฮะประกบคู่ครับกับ โอ้โห ลูกทุ่งสาวดอกหญ้า พี่ต่ายอรทัยคุณ
โอ้โฮดูเป็นการโคจรมาเจอกันที่แบบเป็นไปได้ยากมากเลยนะจริงๆแล้วอะ
แล้วเป็นเพลงที่น่ารักมาก มีความเป็นพี่บี้อยู่นะฮะมีความแบบว่าหนุ่มชาวเหนือ
เออเพราะเขาเป็นคนเหนือ
ตะต่อนยอนตะต่อนยอนเจอกับสาวชาวอีสานคุณเพลงน่ารักจริงๆฮะชื่อเพลงว่าเข้าใจไม่ตรงกันในคอนเซปต์นะครับ
เออ
ใช่หรือไม่ใช่ วันนี้เรามีให้ฟังกันด้วย
อืม ค่ะ
อ้าวขอฟังสักนิดหนึ่งครับ
แค่พูดว่ารักก็ยังไม่กล้าเลย อยากบอกว่ารักก็เพียงไม่พบเธอ แค่พูดว่ารักนั้นมันไม่ยากเลยถ้าใจ
โอ
น่ารักอะดูเป็นคู่เย็นๆเนาะฟังแล้วยิ้ม่
้ น่ารักไหมคุณ ใช
ตามอารมณ์ดีไปกับเพลงนี้เลยอะ
คือฝ่ายชายเป็นชาวเหนือคุณตาต่อนยอนจะไปจีบสาวก็แบบค่อยๆแบบชาวเหนือไง
เออ
เนิบๆส่วนฝั่งอีสานนี่เขาบอกเร็วๆเหอะ
อุ๊ยๆมีซบมีซบ <chuckles>
เอ้ยหวานตลอดบอกมาเร็วๆเถอะมาเร็วๆเถอะนะฮะนี่คือคู่แรกนะครับ ไปคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปมาเจอกันครับ พี่โอมค็อกเทลฮะกับหนูนาหนึ่งธิดาครับ ชื่อเพลงว่า
อืม
How Are You
ค่ะ
นะฮะเพลงนี้ก็การทำงานนะฮะก็เป็นฝั่งของค็อกเทลทำซะเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้เสียงของหนูนาที่มี range ที่กว้างนะครับมาลงตัวกับพี่โอมได้อย่างลงตัวจริงๆเอาลองฟังกันครับ
เธอเป็นอย่างไรสบายดีไหม ชีวิตเป็นไงเหนื่อยใจหรือเปล่า ส่วนตัวของฉันยังคงคิดถึงเธออยู่ดังเดิม กังวลเรื่องเธอในบางครั้ง ยังรักและยังห่วงใย และคนข้างนี้สบา
โอ้โหเนี่ยผมขนลุกอยู่เลยอะ
ขนลุกอะคือ หนูนาเนี่ยใครที่ติดตามเป็นแฟนคลับเธอจะรู้ว่าแก้วเสียงใสมาก
ใช่ แล้ว range ของเสียงเธอกว้างมากครับมาลงตัวกับเสียงของพี่โอมแล้วดูลายประสานดิ
ที่แบบหนักๆหน่อยเนอะมันมาลงตัวกันที่ตรงกลางมากเลยอ่ะแล้วบอกเลยว่าไม่มีการ
ใช่ทุ้มๆหน่อย ครับ
lip sync นะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยฝีมือระดับเทพทั้งนั้นเลย
ใช่ 10 ศิลปินตรงนี้นี่คือแถวหน้าของประเทศไทยครับ
เออ
คู่ต่อไปอันนี้ก็พีคเหมือนกันครับ
ค่ะ
กันนภัทรฮะมาเจอกับวงเคลียร์ทั้งวงซึ่งต้องบอกเลยปกติวงเคลียร์เนี่ยพี่แพทจะเป็นคนแต่งเพลงเองทั้งหมด
อื้อหือ ใช
เมื่อมีกั่นนภัทรเข้ามาครับผลงานเพลงนี้มาจากตัวตนของกันนภัทรเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นแผลสด เป็นช่วงเวลาเหตุการณ์ที่เขาเจอในชีวิตกับความรักถึงขนาดพี่แพทเนี่ยนะฮะ
เออ
ให้กันนภัทรเขียนไดอารี่
โห
ทุกๆวันเพื่อแต่งเพลงนี้ครับเพลงนี้ชื่อว่าไปต่อหรือรอจบเรื่องของการไปต่อหรือสิ้นสุดเพียงแค่เท่านี้ลองฟังดูครับ
อืม ค่ะ
มานาน กับคำถามว่าไปต่อหรือรอจบห่างกัน ไปเพื่อจะกลับมา หรือเพื่อจะบอกลาจะเลือกทางไหนก็เจ็บไม่ต่างกันรักขอลองอีกสักครั้ง
แค่ชื่อเพลงเนี่ยกันนภัทรก็บอกว่าผมโอเคมาก
โอ้โหไดอารี่มันน่าจะแบบเจ็บปวดมากเลยนะ
ไปต่อหรือรอจบ
อือหือ
สุดท้ายก็แล้วแต่ ใครส่วนบุคคลนะฮะส่วนกันเองก็ชัดเจนนะครับแต่ว่าเพลงนี้ผมบอกเลยว่าพี่แพทแต่งออกมาได้ดีมากแล้วก็การทำงานแบบ perfect
ใช่ คือจริงๆ แล้ววงเคลียร์เนี่ยเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันโอ้โหน้ำตาพราก
เป็นตัวแทนของความรักเลยอ่ะ
เศร้าโศกอยู่แล้ว
ใช
แล้วมาเจอกับประสบการณ์ตรงของกันนภัทรอีก
่ ใช่ครับนะคู่ต่อไปครับเป็นคู่พ่นไฟโอ้โหออฟปองศักดิ์ฮะมาเจอกับโดมจารุวัฒน์ผมบอกเลยว่า
โอ้โห
skill การร้องทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นจังหวะ 68 เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยชอบจังหวะนี้
เออ ค่ะ
แล้วการร้องเนี่ยร้องออกมาเป็นสไตล์แบบ R&B ในยุค
อื
90 ยุคที่รุ่งเรืองมากๆของจังหวะ
ม
68 นะครับเพลงนี้คอนเซปต์คือจำกับลืม
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายได้พี่นิ่มสีฟ้าครับมาแต่งเนื้อร้องให้ด้วย
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับชื่อเพลงว่าไม่รู้จบครับลองฟังดูครับ
ความทรงจำที่มันฝังใน ใจ มันแทงหัวใจ และทารุณเหลือเกินคนคนเดียวที่ทำให้ไม่ ลืมทั้งที่เจ็บ แต่ทำไมไม่จบความทรงจำที่มันฝังใน ใจ
โอ้โห
โอ้โห คุณผู้ชม
ต้องปรบมืออ่ะ
คือเรื่องเสียงเนี่ยพ่นไฟแบบไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆนะคะ แต่พี่ออฟเขาเอาชุดเข้าสู้นะคุณ
โอ้โหแหวกอกด้วยนะคุณนะ
เลื่อมเอ่ยทองเอ่ยมาแบบระยิบระยับมากเลย แต่เรื่องเสียงเนี่ยไม่แพ้กันเลยจริง
โอ้ ไม่แพ้จริงๆครับแล้วบอกเลยครับว่าอัลบั้มนี้ทั้ง5เพลงลงตัวมากๆ
ๆค่ะ
เพลงแรกคือเพลงของพี่บอยพีชเมเกอร์กับคุณแก้มวิชญานีครับชื่อเพลงว่าแผลคอนเซปต์ก็คือทิ้งกับเก็บ
อืม
คุณที่คุณจะเลือกทิ้งความรักครั้งเก่าไปหรือเก็บมันเอาไว้อยู่ในความทรงจำเพลงนี้ดีมากๆฮะเดี๋ยวลองไปฟังแล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งหมดในโปรเจกต์พิเศษครั้งนี้กันครับ
ขนลุกเลยอ่ะ
อยากจะหนีไปจากรักที่บอกฉันคือซ้ำแผลนี้ลงไปที่เดิม เหนื่อยแล้วรักนี้ที่เราฝืนมาเนิ่นนานฉันทนเจ็บอีกไม่ไหว พอสักทีหวังว่ารักที่เรานั้นเคยผูกพันจะรั้งเธอไว้ไม่ให้ทิ้งไป
ก็จริงๆ เป็นคู่แรกในโปรเจกต์แก้มกับพี่บอยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพลงเราก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ไม่ค่อยได้ร้องแบบนี้
และอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เพลงของพวกเราที่เพราะทุกๆเพลงในอัลบั้มเนี่ยเพราะหมดเลยค่ะ แน่นอนรับประกันเลย
ก็เป็นการร่วมงานของผมแล้วก็พี่แพทครั้งแรกนะครับผมได้ร้องเพลงกับวงเคลียร์แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับผมได้ทำเพลงด้วยกันเป็นเพลงที่เขียนจากความรู้สึกนะครับของพวกเราทั้งสองคนด้วย
นักร้องหนุ่มหน้ามนคนน่ารักจากภาคเหนือ วันนี้โคจรมาโคจันโคจัน
กับบี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มีโอกาสมาร้องเพลงด้วยพอวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานต้องขอบคุณ GMM Grammy นะคะแล้วก็ขอบคุณช่องวันด้วยที่วันนี้ให้หนึ่งในลูกทุ่งได้มีโอกาสมา มีเสียงเพลงอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะคะ
เขาจัดมาให้จริงๆเอาไม่ได้เลือกเลยนะ คือเอาไม่ได้ตั้งใจเลยครับ แต่ว่าพอใส่ออกมาแล้วดูดี มันขึ้นอยู่กับไม้แขวนด้วยแหละเอาจริง
สำหรับโปรเจกต์ Sun and Moon นี่ก็เป็นโปรเจกต์ส่งท้ายปีแล้วนะครับ ศิลปินทุกคนมีความตั้งใจอย่างมากในการทำงานคราวนี้และหวังว่ามันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผู้ฟังทุกท่านด้วย ยังไงก็ตามก็ฝากโปรเจกต์ Sun and Moon สำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ หวังว่าบทเพลงทั้ง 5 เพลงนี้จะเป็นความสุข ถือเป็นสคสสำหรับสิ้นปีนี้สำหรับทุกๆคนด้วยกันครับ
คุณผู้ชมครับ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดจริงฮะ ผมบอกเลยนี่คือของขวัญส่งท้ายปลายปีครับ ที่ GMM Grammy และช่องวัน
ค่ะ
31 มอบให้กับคุณครับ เป็นดิจิตอลอัลบั้มนะฮะโปรเจกต์ Sun and Moon ครับ ตอนนี้เพลงทั้ง 5 เพลงทั้งอัลบั้มถูกปล่อยลงออนไลน์หมดแล้วนะฮะแล้วก็
ใช่
ทุกช่องทางในสตรีมมิ่งคุณสามารถไปฟังได้
ค่ะ
ส่วนมิวสิกวิดีโอเนี่ยนะครับ เพลงแรกที่ปล่อยออกมาคือเพลงของพี่บอยกับแก้ม ชื่อเพลงว่าแผล
อืม
23 พฤศจิกายนนี้คุณสามารถติดตามได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่ 22 เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยทางช่องวัน 31 จะมีรายการพิเศษด้วยนะครับ ติดตามได้จบรู้ไหมใครโสดปุ๊บดูได้เลยครับ
อืม
เป็นรายการพิเศษจริง ๆ ครับ
ใช่แล้วบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ การโคจรมาเจอกันของนักร้องตัวเทพๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆทำเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะคะ
สุด